แม้ว่าจะมีการนำไม้ดอกไม้ประดับมาวางรอบบังเกอร์ของทหารครับเพื่อเป็นการลดภาพลักษณ์อันแข็งกร้าวของกองทัพแต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนความทรงจำของประชาชนที่มีต่อบทบาทของทหารในการเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองได้ติดตามจากรายงานครับ
การนำบรรดาไม้ดอกไม้ประดับมาปรับภูมิทัศน์บังเกอร์ทหารที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครไม่อาจเปลี่ยนทัศนคติที่ชาวกทมมีต่อท่าทีของทหารในสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน สะท้อนผ่านเสียงพนักงานบัญชีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งมีที่ทำการอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชิดลมที่มองว่าการมีบังเกอร์ทหารอยู่มากมายใจกลางเมืองหลวงนอกจากกระทบภาพลักษณ์ของประเทศในเรื่องการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวจากต่างชาติยังตั้งคำถามต่อท่าทีของทหารว่า ระหว่างที่ม็อบประชาธิปัตย์เคลื่อนไหวและยังปักหลักอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครทหารไม่ออกมาดูแลความสงบเรียบร้อยแต่เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายกลับมาตั้งบังเกอร์ตามแยกต่างๆทำให้มีความรู้สึกว่าอาจมีสถานการณ์รุนแรงหรือการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกได้
ในแง่มุมของพี่พี่ก็คิดว่าเออ ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิด ที่ว่า จะนั่นกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็คิดมุมอีกมุมหนึ่งนะคะว่ามันจะมีการปฏิวัติเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็มองในลักษณะนี้ก็คิดเหมือนกันว่าจะมีการปฏิวัติหรือเปล่าเวลาชุมนุมเยอะๆทหารไม่ออกมาแต่ออกมาเวลาเขาย้ายม็อบไปแต่แต่ทหารมาตั้งป้อมไว้อย่างเงี้ยมันก็มีแง่คิดเหมือนกัน
ทีมข่าว DNN สำรวจจุดตั้งบังเกอร์ทหารพบว่าสิ่งที่น่าวิตกว่าการรัฐประหารยังอาจเกิดขึ้นได้อยู่ใช่เพียงจินตนาการหรือว่าหวั่นวิตกจนเกินเหตุ แต่ประสบการณ์อันเลวร้ายจากชุดลายพรางยังไม่ได้เลือนรางจางหายไปจริงๆภาพมวลชนม็อบคนดีซึ่งก็คือแม่ยกชั้นดีของทหารตระเวนนำของข้าวหวานอาหารน้ำค้ำชูทหารอยู่มิได้ขาด ดูไปทำให้นึกถึงภาพเก่าคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อคราวมีรัฐประหารวันนั้นดอกไม้แห่งความปิติใจก็มามาจากฟากฝั่งผู้ฝักใฝ่ และยังทำให้นายอิทธิพลเตชะเทศเจ้าของกิจการโรงแรมเคลือบแคลงสงสัยว่าทหารออกมาตอนนี้มีเป้าหมายใดกันแน่ พร้อมแสดงความกังวลว่าทหารอาจอำพรางมาก่อการรัฐประหารอย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ซึ่งนายอิทธิพลไม่เห็นด้วยเพราะยิ่งจะทำให้ประเทศเสียหายหนักขึ้นที่สำคัญปัญหาการเมืองก็ต้องแก้ด้วยการเมืองทหารหรือผู้ฝักใฝ่ในทหารอย่าได้ลากทหารเข้ามาเกี่ยว
กลัว นะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนะไม่รู้ว่ามาเพื่ออะไร ใช่ไหม อำ มาแบบอำพรางหรือเปล่าก็ไม่รู้คือมันไม่รู้ว่ามีแต่คำถามไม่มีคำตอบที่แน่นอนผมไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยมาเสมอนะครับมันเหมือนกับเราจะต้องวนกลับไปหาเรื่องแบบนี้เสมอนะครับถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์เราก็จะเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยก็ผมไม่ยังไม่อยากเห็น นะฮะอยากให้อยากให้ประชาธิปไตยของเราคนไทยเนี่ยอยู่ด้วยความสงบเงียบอย่างนี้ก่อนดีกว่า นะครับคนไทยเราเหมือนกับต้องโดนแทร่ก่อนนะแล้วถึงจะดีมันไม่ไม่ใช่เราฉลาดพอเราฉลาดพอ อ่ะ ไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นมันพอแล้วฮะมันมันเหนื่อย อ่าเราบอกว่าประเทศเราจะเจริญเจริญเจริญอ่าอยู่ดีๆมาอีกแล้ว ลงอีกแล้วอะแล้วใครอุ้มขึ้นมาทหารนี่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับเออภาพนั้นมันลบออกลำบากมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นดินสอแล้วเขียนแล้วเราลบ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 มันไม่ใช่นะครับมันมันลึกไปกว่านั้นนะมันเป็นแผลมันเป็นแผลนะครับ
ยุทธวิธีการเมืองนำการทหารโดยการนำกระถางไม้ดอกมาประดับบังเกอร์ไม่เป็นผลจิตวิทยามวลชนใช้ไม่ได้เพราะทั้งดอกไม้และลายพรางยังติดตาประชาชน ที่สำคัญมันไม่ใช่ลายพรางของบังเกอร์ที่น่าอุจจาตาหรือว่าไม่น่าแล หากแต่อาชญากรรมทางการเมืองที่ทหารเคยทำมาทั้งท่าทีก่อนหน้าม็อบประชาธิปัตย์ป่วนเมืองหรือจะเป็นเรื่องอัปยศของกองทัพครั้งล่าสุดที่ทำให้ประชาธิปไตยไทยต้องจมปลักไม่มีหลักประกัน การใช้หรือให้การเมืองแก้ปัญหาน่ะถูกต้องแล้วหากทหารเข้าใจในวันนี้ แต่คือการอยู่ในที่ตั้งกลับไปยังกลมกองประคับประคองสถานการณ์นั่นจึงสอดคล้อง ให้ประเทศเปลี่ยนผ่านการเมืองโดยประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยและทหารก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าประชาชนไทยดูแคลนหรือรังเกียจเดียดฉันเพราะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าสำหรับคนไทยและประชาธิปไตยไทยการรัฐประหารลายพรางยังคอยหลอกหลอน ประดิษฐ์เนื้อธรรมถ่ายภาพ วิสรุตบุญญา รายงาน